สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับช่องเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงของเรานะครับ จะมานำเสนอนะครับปลูกนะครับกะหล่ำปลีวันนี้เรามาเพาะนะครับเพาะเมล็ดนะครับเพราะช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝนนะครับ อีกหน่อยก็เป็นหน้าหนาวเราก็ต้องปลูกแล้วนะครับถ้าใครนะครับอยากปลูกกะหล่ำปลีใส่หน้าหนาวต้องเพาะในช่วงนี้นะครับเพาะเมล็ดนะครับวิธีทำก็ง่ายๆครับ เราทำแบบประหยัดและก็มีวัสดุอะไรก็ได้นะครับอันนี้นะครับเป็น แก้วกระดาษนะครับ ดินนะครับ ดินร่วนหรือปุ๋ยหมักนะครับผสมนะครับผสมขุยมะพร้าวหรือแกลบดำก็ได้นะครับเอามาร่อนนะครับแล้วก็ เอาตักใส่ภาชนะแล้วก็มาหยอดลงหลุมแบบนี้นะครับแล้วก็เมล็ดนะครับเมล็ดกะหล่ำปลีนะครับเราหยอด สองสาม เมล็ดหรือสี่เมล็ดนะครับแล้วก็ใช้ไม้ปักลงนะครับเพื่อให้ลงนิดหน่อยแล้วก็พ่นน้ำไว้ในที่ร่มนะครับ แค่นี้นะครับไว้ในที่ร่มนะครับก่อนนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะงอกแล้วหนึ่งอาทิตย์เห็นไหมครับ เมล็ดนะครับทุกเมล็ดนะครับงอกเยอะขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับ เราคำนวณไม่ได้นะครับว่าจะมีกี่เมล็ดที่งอกนะครับแต่เราจะถอนนะครับทำการถอนทิ้งแล้วก็หรือไปปลูกที่อื่นได้นะครับจะไปปลูกภาชนะอื่นนะครับใส่ถุงใส่ แก้วอย่างอื่นได้ทั้งนั้นท่านผู้ชมนะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเห็นไหมครับ เราจะฉีดพ่นทุกวันนะครับช่วงนี้ยังไม่ ยังไม่ฉีดพ่นปุ๋ยก็ได้นะครับแต่ผ่านหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ไปต้องพ่นนะครับปุ๋ยสำหรับให้เขามีแร่ธาตุนะครับ เราถอนต้น นะครับต้นที่ไม่ต้องการออกนะครับเราต้องเก็บนะครับต้องเก็บต้นที่แข็งแรงต้นใหญ่ที่สุดไว้นะครับเวลาผ่านไปสิบกว่าวันนะครับเห็นไหมครับเราถอนต้น ที่ไม่แข็งแรงออกเหลือต้นใหญ่ๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ เราก็จะได้ไปปลูกนะครับ ในแปลงหรือภาชนะได้ทั้งนั้นท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่ต้องเพาะนะครับเพาะแบบภาชนะที่หาได้ทุกที่นะครับถ้าใครต้องการนะครับที่จะปลูกนะครับกะหล่ำปลี นะครับให้ออกลูกนะครับ หน้าหนาวต้องเพาะเมล็ดนะครับ ช่วงนี้นะครับเขาจะห่อหน้าหนาวนะครับเพราะเป็นกะหล่ำปลีหน้าหนาวท่านผู้ชม ทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำเสนอ คลิปดีๆนะครับสวัสดีครับ